ในช่วงหลังๆหลังนี่เมื่อไหร่ ประมาณโดยเฉพาะประมาณปีกว่าๆมานี้เรื่องสองมาตรฐานมันจะสูงมากอย่างเช่นเรื่องยึดสนามบินเอ่อเรื่องเอ่อยึดทำเนียบแล้วไม่ดำเนินคดีสักทีเอ่อพออีกฝ่ายหนึ่งไปมีเรื่องอะไร จับทันทีดำเนินคดีเร็วอะไรแบบนี้นะนี่ยกตัวอย่างว่ามีมีอีกหลายเรื่องมากแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ทีนี้ความไม่เป็นประชาธิปไตย ก็เป็นเรื่องใหญ่มาก มันมีปัญหา ระดับของปัญหาเนี่ยนะมันต่างกัน ปัญหาก่อนรัฐประหารมีไหม ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไม่เป็นประชาธิปไตย
สมัยคุณทักษิณก็ถูกกล่าวหาเยอะนะฮะ
สมบูรณ์ ก็มี ก็มี
ครับ
แต่มันเป็นปัญหาในระบบประชาธิปไตย แต่พอมายึดอำนาจมันเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งเป็นปัญหา ของระบบเผด็จการ เลวมากของระบอบประชาธิปไตยยังย่อมดีกว่า ดีแล้วของระบอบเผด็จการอันนี้เป็นหลักหลักของหลักการประชาธิปไตย ทีนี้พอ รัฐประหารมา เป็นเผด็จการมา กติกาใหม่ก็ไม่เป็นประชาธิปไตยอีก ประชามติรัฐธรรมนูญที่เขียนเนี่ยที่ที่รัฐธรรมนูญที่เขียนมาทำประชามติมีกฎอัยการศึกสี่สิบกว่าจังหวัด ไปชี้แจงไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งชี้แจงไม่ได้และมัดมือชกเขาบอกว่าถ้าลงประชามติ ไม่รับรัฐธรรมนูญ
ครับ
จะให้คมช.เอาร่างใดร่างหนึ่งก็ได้มาใช้ซึ่งอาจเร็วกว่าเดิมพูดกันชี้แจงแบบนี้เลย
ครับ
อันนั้นเป็นเป็นปัญหาในเชิงระบบ
แต่ขนาด แต่ขนาดนั้นเนี่ยคุณสมัครก็ยังกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณสมชายก็ยังกลับมาได้
ใช่ก็ ใช่ใช่เอ่อเพราะว่าประชาชนเนี่ย เขาก็ ภายใต้กติกาที่ไม่ดีเนี่ยนะเขาก็ใช้สิทธิ์ที่เขายังพอมีอยู่ไปแสดงออกว่าไม่เอานะ ระบบแบบนี้ไม่เอาการรัฐประหารมาแบบนี้ไม่เอาที่หวังจะคมชนี่เขามีหนังสือแจ้งไปเลยใช่ไหมว่าให้หนุนพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นรัฐบาล ประชาชนเขาไปเลือกตรงกันข้าม พอเขาก็ได้มาพอได้มา เขาถูกล้มไปอีก สองสองรัฐบาลสองนายกอ่ะนะ ความเห็นของฝ่ายที่เขาเห็นว่าไม่เป็นประชาธิปไตยและสองมาตรฐานด้วยเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยก็คือเขาเห็นว่าการที่ ปลดคุณสมัครออกจากนายกเนี่ยด้วยข้อหาไปทำกับข้าวออกทีวี
ครับ
เขารับไม่ได้เลยซึ่งอันนี้ไม่ต้องอธิบายยาวเพราะว่า ผู้คนทั่วโลกที่เขาสนใจเรื่องนี้นะเขาถือว่าเป็นเรื่องน่าตลกขบขันที่สุดนะส่วนเรื่องกรณีคุณสมชาย กติกาเขียนไว้อย่างนั้น จริง ไม่ได้บอกว่ากติกาไม่เขียนไว้คนก็รู้ว่ากติกาเป็นอย่างนี้แล้วลงมาสมัคร แต่ถามว่ากติกาอย่างนี้ถูกไหม ทำผิดคนเดียว ยุบทั้งพรรค เพิกถอนสิทธิ์ทั้งหมด เพิกถอนสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยมันบังเอิญไปโดนเอานายกเข้าด้วย
ครับ
ก็เท่ากับล้มรัฐบาลกลายเป็นผิดคนเดียว ล้มทั้งรัฐบาลรัฐบาลนี้เขามาจากคนที่เลือกตั้งมาจากทั่วประเทศใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็กลายมาเป็นเรื่องของ ไม่เป็นประชาธิปไตย
กับสองมาตรฐานที่คุยกัน
สองมาตรฐานเนี่ยสองมาตรฐานเนี่ยมันก็ยกตัวอย่างเช่นบางพรรคเกิดปัญหานะ
ครับ
ไล่มาถึงวันนี้คือว่าสองร้อยห้าสิบแปดล้านหลักฐานเต็มหมด
ยังไม่โดนยุบ
ปรากฏยัง
ยังไม่ไปไหน
ไม่ใช่ยังไม่โดนยุบเท่านั้นเรื่องไม่ไปไหนเลย ความไม่พอใจต่อเรื่องนี้เราอย่าไปมองว่ามีแต่ที่คนมาชุมนุมเท่านั้นเอาเฉพาะที่ก็ดูทีวีของเขาด้วยเนี่ยนะก็เป็นล้านๆแล้ว
ครับ
แต่คนทั่วไปเขาก็รู้สึกได้ เมื่อรู้สึกได้เนี่ยมันก็กลายเป็นความรู้สึกนี่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทำไมจึงว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งวันปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะกลไกของเรามันระบบของเรามันผิด
ครับ
มันก็เกิดเรื่องสองมาตรฐาน มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เอาละตรงนี้เห็นภาพกันละคุณจาตุรนต์อธิบายมาชัดเจนเห็นภาพคนทีนี้ปัจจัยอย่างคุณทักษิณชินวัตรมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงในการเมืองไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรบ้างในมุมมองของคุณจาตุรนต์
คุณทักษิณ จุดสำคัญเลยคือช่วงเข้ามาเป็นนายก เข้ามาเป็นนายกเนี่ยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในก่อนหน้านั้นเนี่ยเศรษฐกิจแย่รัฐบาลแก้ไม่ได้คุณทักษิณเข้ามาเกิดมารวมพรรคการเมืองในระหว่างที่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าให้ส่งเสริมระบบพรรคการเมือง คนกำลังโหยหา ผู้นำและนโยบายคุณทักษิณเข้ามาตรงนั้นพอดีด้วยบุคลิกภาพหรือประวัติของการเป็นนักบริหารมีความคล่องแคล่วฉับไวมีวิสัยทัศน์ คนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยต่างกันย่อมย่อมเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าบังเอิญว่าไปรวมพรรคการเมืองนักการเมืองได้และเกิดไปเสนอนโยบายที่โดนใจคนเข้า คนก็เลือกสองครั้งเลือกสองครั้งเพราะว่าเขาไปเข้าไปเป็นแล้วเขาทำเอานโยบายไปทำหมด อันนี้ก็อีกเหมือนกันชอบบ้างไม่ชอบบ้างมีทั้งสองฝ่ายแต่ว่าพอเขาได้มาเป็นรัฐบาลเป็นพรรคใหญ่ขึ้นมา มีคนไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยแล้วก็ล้ม รัฐบาลนั้นไปทั้งทั้งจากที่ บีบให้ยุบสภานั้น เรื่องหนึ่งอยู่ยังถือว่ายังอยู่ในระบบ มีเลือกตั้งใหม่ไปล้มการเลือกตั้งโดยศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ผมก็ถือว่ามีปัญหาของฝ่ายตุลาการนะ
ครับ
แต่ว่าต่อมายึดอำนาจ หลังจากนั้นคุณทักษิณก็ต้องออกนอกประเทศไป ยังมีบทบาท ต่อการเมืองไทยไหมยังมีแน่นอน มีมากไหมมีมากด้วย
ก่อนก่อนที่จะไปต่อผมถามตรงนี้นิดหนึ่งในฐานะที่เคยทำงานอยู่คุณทักษิณมาตลอดเห็นประวัติศาสตร์ของการก่อตั้งพรรคไทยรักไทยการเติบโตได้รับความนิยมสูงมาก
ครับ
อะไรคือความผิดพลาดของไทยรักไทยอะไรคือความผิดพลาดของคุณทักษิณจนในที่สุดนำไปสู่การยึดอำนาจ
การนำไปสู่การยึดอำนาจเนี่ยมันพูดทีเดียวว่าผิดพลาดอย่างไรแล้วไปสู่การยึดอำนาจเนี่ย มันไม่เชิงอย่างนั้น
นั้นแบ่งสองช่วง
คือคือคืออย่างนี้เอ่อ
ครับ
มันไม่ใช่ว่า ถ้าไม่ทำผิดพลาดอย่างนั้นแล้วจะไม่ยึดอำนาจ
ครับ
บางครั้งเป็นเรื่อง ทำดีเกินไปก็ยึดอำนาจนะ เมืองไทยเป็นอย่างนี้นะ ทำเป็นประชาธิปไตยมากเกินไปทำแล้วไม่เป็นที่พอใจของฝ่ายที่ฝ่ายที่มีอำนาจเขาก็ยึดอำนาจเหมือนกัน
ตกลงคุณทักษิณพลาดตรงไหนฮะ
มีพลาดมีพลาดมีพลาดไหมเช่นมีเรื่อง การ เข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของแนวร่วม น้อยไป พอได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงแล้วก็เหมือนกับเห็นความสำคัญของตรงนั้น พอไปยุบสภา ผมก็ยังดูว่าพลาด อยู่บ้าง คือทำให้ เสียงที่มีอยู่สามร้อยเจ็ดสิบเสียงหายไปเลยนะ แต่ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่อง ต้นเหตุ ของการยึดอำนาจ ถึงแม้ว่าไม่ทำอย่างนั้นนะเช่นลาออกแทนเชีย ซึ่งอาจจะดีกว่าแต่ก็ไม่พ้นจากการยึดอำนาจไปได้เพราะว่าการเมืองไทยมันมาถึงจุดที่ ระบบพรรคการเมืองเกิดเข้มแข็งขึ้นมาคนมานิยมพรรคการเมืองมากผู้ที่ไม่เคยชินกับระบบแบบนี้เขารับไม่ได้เมื่อรับไม่ได้ เอาข้อหาต่างๆอะไรมาสารพัดแล้วยึดอำนาจไปเพราะฉะนั้นจึงมันมันไม่ใช่ว่า ผิดพลาดอย่างไรจึงถูกยึดอำนาจ การบอกว่าผิดพลาดอย่างไรจึงถูกยึดอำนาจเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าการยึดอำนาจมีเหตุผล
ครับ
นะซึ่งผมเนี่ยไม่เชื่อทฤษฎีหรือ ตรรกะที่ว่า มีเหตุผลอะไรจึงยึดอำนาจผมเชื่อว่าผมความเห็นผมคือว่า ไม่ว่า ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอยู่ ไม่ว่ามันจะเลวร้ายอย่างไร การยึดอำนาจก็ไม่สามารถทำได้
ครับ
ไม่มีเหตุผลที่จะทำได้
ที่จะยึดอำนาจเลย
ไม่มีเลยไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหน
ก็ไม่ควรมีการยึดอำนาจเกิดขึ้น
เพราะการใช่เพราะการยึดอำนาจจะทำให้เลวร้ายยิ่งกว่านั้นเสมอ
ครับ
เสมอ